สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงตลาดน้ำกวางโจวที่เพชรบุรีแล้ว เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้าง เข้ามาเมื่อกี้ก็เสีย ค่าเข้าเขานับเป็นต่อคนนะ25 บาท นึกว่าไม่มีคนคนเยอะมาก ว้าว แล้วก็ที่นี่ของจะ โอ้ย กาแฟป่า ปิ้งหิน
ป่าน้ำตาลสดชาโกโก้มีนะคะพี่ๆ
เขียนปิ้งหิน
ซื้อทานซื้อฝากได้ ขนมตาลกับ
ปิ้งจนดำแล้ว
ไข่ปิ้งหินจุดนี้จะเป็นการใช้ฟืน
ถ้าไปจับใครออกมา
ขาวเที่ยงให้มากินลูกไปไปเกี่ยวกับลูกค้าไปลูกไป
เช็ด <laughs>
น้ำตาลโตนดน้ำผึ้งป่าแท้ปรากฏย่างเลือกดูก่อนได้นะคะพี่ๆขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ เอาเขาเป็นซุ้มๆอ่ะ แต่ลงไปซุ้มข้างล่างไง ตอนเนี้ย มันเป็นโซนไปชั้น2แล้วดูนี่เต็มไปหมดเลยอ่ะ คนก็ยังไม่ได้แน่นเกินแบบไม่ได้แน่นมากเขาก็จะน่าจะเป็นกิจกรรมมีแพให้นั่งแพก็นั่งฟรีแล้วก็มาเลือกนั่งแพได้ น่ารักเนอะเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่า เอากุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ
นั่งแพไหนคะ
9ค่ะ ค่ะเอาเฟรนช์ฟรายกับเห็ดเข็มทอง
แก้วหนึ่งหวานปกติไหมคะ
ปกติค่ะอันนี้น้ำอะไรคะ
อันนี้เป็นน้ำตาลสด
เอาน้ำตาลสด1ค่ะแล้วก็น้ำเปล่า1 50 บาท เพราะมีคูปองตอนเข้ามาจะมีคูปอง3ใบใช่ปะตอนที่เราได้บัตรจอดรถแล้วก็เอามาลดเป็นส่วนลด10 บาทตอนนี้ก็จะเป็น50ไม่น่าเกลียดนะ ก็คือ60อ่ะเนอะ เดี๋ยวมาลองชิมอันนี้เป็นข้าวซอย ข้าวซอยเพชรอยากกินมาหลายวันละ ไอ้เขาก็มีเรือขายตลอดเลยอะ ชิมข้าวซอยก่อน เขาทำน่ารักนะ ไม่แพงเนอะไม่แพงด้วย นึกว่าแบบสถานที่ท่องเที่ยวแล้วเขาจะอัพราคาโอ้ย อยากกินมาหลายวันสมอยากชิมกัน วันนั้นไปเชียงใหม่ก็แบบ ห้องน้ำในเชียงใหม่ไม่ได้กินแบบ ยังไม่ว้าวอะไปเจอเจ้าดัง แล้วก็ไม่ได้กินไปจอดรถกันแล้วก็พอเดินลงไปแล้วไปเห็นคิวแล้วฉันแบบอ๋อ กลับ แม่ อร่อยเนาะ กินได้ เดี๋ยวนะคะ อันนี้เป็นไฟราย เธอให้ดูความยาว แล้วก็ยื่นให้พี่เขาที่เรือไปเลย มียาวกว่านี้อีกไหม <laughs> มันยาวเกิน เรียบร้อยค่ะอันละ50 บาทน่ารักปะ อันเนี้ยเสร็จแล้วเมื่อกี้เขามีแบบเป็นแบบของพื้นบ้านเนี่ยดูขนมตาลน้ำตาลสดเขาก็อร่อยน้ำตาลสดเขาอร่อยสดชื่นอันนี้เป็นขนม ขนมตาลชิ้นละ5 บาทเอง มาค่ะลูก ได้นี้ละค่ะคุณยาย แล้วก็มีน้ำไผ่เหมือนข้างในอ่ะเขาจะมีเป็นโซนที่2ก็จะเป็นแบบ ดอกไม้ ไม่ได้เดินเข้าไปนะคะใครอยากมาก็ เดี๋ยวเราจะไปวัดกันต่อแล้วก็ จะมีไปสวนลุงถนอมเพราะว่าเนี่ยชอบกินขนมตาลมาก แล้วขนมตาลใช่ไหมเหมือนมันจะเป็น ชื่อเขาเป็นที่ขึ้นชื่อของที่นี่ถ้ามาเพชรก็คือยังมีให้กินอยู่คิดว่าแบบนั้นนะไป search มาแล้วเขาบอกว่าสวนลุงถนอมเขาปลูกตาลทำขนมตาลอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไหว้พระแม่เสร็จแล้วมีเวลาน้อยกลับได้เลย ถ้ามีเวลาเยอะเดินต่อทางด้านนี้ เง็กเซียนฮ่องเต้ไฉสิงเอี๊ยะกวนอูเฮ่งเจียฮกลกซิ่วของเจื้อเล่าจื้อเป็นต้น ที่สำคัญประตูสวรรค์ตรงนี้ดีมาก
ค่ะ
มีท้าวจตุโลกบาลสิ่งไม่ดีทั้งหลายดวงตกตรงอาสามโลกพิรพัฒน์ขอท่านช่วยสลายให้
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปดูพระแม่กวนอิมพันมือ ก็จะมีรถแบบนี้นะคะ เสียค่ารถนะคะ20 บาทต่อคนเพราะว่าถ้าเดินเข้ามาก็จริงๆอ่ะเดินเข้ามาไม่ไกลแต่อาจจะแนะนำให้เดินวันที่ไม่ร้อนเพราะถ้าร้อนก็ เต็มๆเลยจ้ะ ถึงแล้วไป
ครับเชิญปักธูปครับ กระถางพระแม่9 ดอกนะครับ แล้วก็ที่เหลือ6ตรงนี้3 ดอก ตรงนี้3 ดอกครับ ไม่ไปไหน ไปไหม ที่ก็อยู่ที่มาเที่ยวมา
เมื่อกี้คือปักหมุดออกจาก ตรงนู้นตรงวัดใช่ป่ะบอกว่าไปแก่งกระจานแต่ว่าทีเนี้ยตามหมุดก็เป็นชื่อแก่งกระจานแต่พอมาถึงแล้วอะเป็นเขาพะเนินทุ่งแล้วพี่ที่อุทยานเขาก็เลยบอกว่า ให้ไปอีกทางหนึ่งแล้วจะต้องปักหมุดไปที่สะพานแขวนแก่งกระจานเผื่อใครไม่รู้เพราะเนี่ยมาตามแมปก็คือตั้งใจมาคือก็คือตั้งใจมาที่อุทยานเนี้ยแต่แบบมันปักมาที่นี่นะคะถ้าใครยังไม่รู้ก็อย่าลืมเปลี่ยนหมุดไปที่ สะพานแขวน แก่งกระจานนะคะก็จะเป็นจุดที่เป็นของอุทยานแล้วก็ไปประทับตาตรงนู้นเลย แล้วก็พี่เขาบอกว่าจะมีปั๊มอยู่ตรงนู้นด้วยเมื่อกี้ตอนเข้ามาไม่ได้เติม เดี๋ยวลองไปดูตรงนู้นกันละกันเนาะ อ่านป้ายแล้วเนี่ยนะทีแรกอะ แต่ว่า ก็ไม่คิดว่ามันจะแบบ มันจะเพี้ยนเชื่อ Google พี่คะปั๊มน้ำมันอยู่ตรงไหน
ปตทเลยครับ
ตรงไหนวะ
ถ้าอยู่ตรงนี้ก็มันจะเป็นปั๊มแบบปั๊มที่ว่าแบบชาวบ้านเขาเปิดเองมันจะมีอยู่ปั๊มหนึ่งเลยเซเว่นไป
โอเคแบบเติมแค่ให้มัน
คนแถวนี้เขาก็เติมตรงนั้นแหละใกล้เพราะว่ามันใกล้สุดแต่ถ้าจะเอาแบบปั๊มแบบปตทบางจากก็คือต้องไปตรงวงเวียนใช่
ต้องออกไปที งั้นเดี๋ยวเติมไปก่อนเลย
ประมาณ 15โลอ่ะน้ำมันมันมีถึงไหมมันจะ
ขีดเดียวเลย
เว้ยขีดเดียวพอรถอะไร คันขาว
ใช่
พอ15 โล
อ๋อมันออกได้สองทางออกไงก็ได้ตรงนี้
นี่ นี่มาทางไหน
นู่น
จะกลับไปไหน
กลับออกกรุงเทพกับ
ถ้าออกกรุงเทพไปเส้นนี้แหละไปถึงปั๊มปตทเจอวงเวียนพอเจอวงเวียนใช่ไหม
ค่ะ
ซ้ายมือแล้วขับตรงไปเลยมันจะไปออกทางเขาย้อยมันจะไปถ้าจะออกทางเขาย้อยมันเปิดแมปอะเดี๋ยวมันก็จะให้เลี้ยวขวาแต่ถ้าแบบ จะไปทะลุลาดลีมันก็ทะลุเข้าไปได้ไปทะลุลาดลีเข้านครปฐมอะไรเงี้ยมันไปเข้าทาง นครปฐมแล้วก็อ้อมเข้าไปได้ ถ้าอยากไปเส้นพระรามสองก็ออกทางเขาย้อยแล้วก็ออกตรงวังหรือขึ้นสะพานผ่านวังมะนงมะนาวแล้วก็เข้าพระรามสอง
โอเค ข้างล่างค่ะ พี่เขาบอกมีปั๊มอยู่ตรงนู้น มีปั๊มอยู่ตรงนู้น
ขีดหนึ่งถึงครับ15 โลเอง
เราก็มาถึง อุทยานแห่งชาติแก่ง
นั่งเรือชมเขื่อนครับ
ไกลไหมคะปกติเราใช้เวลานานไหม
ถ้าชมรอบๆเขื่อนก็ชั่วโมงหนึ่ง
โอ
ชั่ว้โมงก็คือเลี้ยงอาหารลิงแวะกองพระหลวงให้แล้วก็ไปวัด แล้วก็กลับมา2 ชั่วโมงอันนั้น2 ชั่วโมง
ต้อง
1,200
มาเร็วๆหน่อย
ใช่
ต้องมาให้เร็วเดี๋ยวว่ามาใหม่
ได้เดี๋ยวหนูมาอีกรอบ
มาได้เลย
มาติดต่อตรงนี้ได้เลย
ค่ะ
<laughs> ได้ค่ะ
เออมาได้เที่ยว
ถ้าสมมติว่ามามีเวลาใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง คุณลุงเขาจะพาเข้าไปข้างในจะมีลิงน่าจะพาให้อาหารลิงน่าจะเป็นเกาะแน่เลยอะแล้วก็มีเป็นพระแล้วก็นู่นเขาจะพาเลาะไปตรงนู้น อันเนี้ยที่จริงถ้าขับเข้าไปข้างในจะมีสะพานแขวนอยู่นู่นเห็นปะ กล้องซูมไม่ได้เห็นนะ ในที่สุดเราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติเขื่อนแก่งกระจานแล้วนะคะทุกคนสำเร็จไปอีกหนึ่งตาประทับ ฉันเก่งไหม แล้วเดี๋ยวไปดูว่าทริปหน้านะคะใจจะไปไหนต่อ ฝากติดตามด้วยนะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ เราเจอเสือด้วยนะทุกคน เสือ <laughs>